ก็ คิดถึงมันคิดว่าสักวันหนึ่งจะได้ทำ
ครับ
แล้วก็เริ่มเริ่มหาอะไหล่มาครั้งแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะต้องได้แท้ได้เดิมขนาดนี้
ครับ
ทีนี้พอเข้าลึกเข้าเราหาอะไหล่ได้ครบเราก็เริ่มทำจากคันแรกรุ่นนี้มันมีสามสีคือน้ำเงินแดง
ครับ
เทาครั้งแรกจะทำสีละคัน
ครับ
ทีนี้มันได้อะไหล่แบบนี้มาสีเทารู้สึกจะหายาก เราก็ได้สีนี้มาเราก็เลยเริ่มจากทำสีน้ำเงินไปสามคันดีกว่า
ครับ
เพื่อนๆก็แซวว่าเอ้ยสาเหตุที่ทำสามคันเพราะมีลูกสองคนใช่ไหมให้ลูกคนละคัน
อ่า
ติดของหมดเลยอะพี่
แต่เขาติดลมบนแล้วเขาไปก็ต้องทำใจ